กิ้วกิ้วกับกับสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์วันนี้จะมารีวิวนี่นะฮะมัสมั่นไก่นะฮะ มัสมั่น นะไก่นะฮะเมนูอร่อยๆน่ารับประทานนะเดี๋ยวส่วนประกอบต่างๆจะเขียนไว้ใต้คลิปนะเพื่อนๆก็ชมและทำรับประทานได้เลยนะกับโกโก้โจรับรองกินแล้วจะ เอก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 เลยนะฮะ เป็นมัสมั่นไก่นะฮะ กินแล้วจะเอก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 
กำลังเล่นเล่นเล่นงานไอ้คนไม่เล่น เพราะตั้งแต่มันเกิดเรื่องไอ้เรื่องปล้นเนี่ยมันก็ แต่เริ่มตามมาเรื่อย
มัสมั่นแกงแก้วตา
เขาทำคลิปไปหอพ่อ
อืม
เออเขาหนีอ่ะ เขาก็ไปบอกเอาสองหมื่น เขาตามจับ มันเป็นไอ้นี่หนีหนีไกลแล้วหนี แล้วก็แจ้ง แจ้งรปภรปภบอกมาจับข้าว
มัสมั่นไก่ เมนูอร่อยๆน่ารับประทานอ่ะ นี่นะน้ำเข้มข้นนะเดี๋ยวน้ำมัสมั่นนะ อยากกินแล้วอร่อยไหม
บางคนนะ
ฮะ อร่อยนะ
เข้มข้น
เข้มข้น นี่ เหี้ย มัสมั่นนี่ต้องใส่อะไรนะ
นี่มา
นี่นี่นี่อะไร
มัน
มัน แกงมัสมั่นนี่ต้องใส่มันด้วย เขาใช้มันอะไร
มันเทศ
มันเทศ มันไออะไรวะเดี๋ยว
มันฝรั่ง
มันฝรั่งเออใช้มันฝรั่ง ส่วนใหญ่ก็จะใช้มันฝรั่งนะทำมัสมั่นนะ มัสมั่นนี่ ต้องออกหวานหวานนิดๆนะจะอร่อย นะ ออกหวานหวานแล้วก็ มันมันเข้มข้นหน่อยนะ น้ำมัสมั่น เมนูอร่อยๆฮะ
ไม่ใช่งอตัง ตังเราไม่มีตังใคร
เมนูอร่อยๆน่ารับประทานนะ
ล้านกว่านะ
มัสมั่นแกงแก้วตา อืม เมนูมัสมั่นไก่นะฮะ ส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวที่เก็บไว้ใต้คลิปถ้าเพื่อนๆที่ชอบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อไปออกแล้วอย่าลืมด้วยดูเป็นกำลังใจท้ายคลิปด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ มัสมั่นไก่เอ็ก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 